สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมโดนัทไส้ทะลักสูตรนวดมือค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าทำขายก็ได้นะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเรามานวดแป้งโดนัทกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะนวดด้วยมือค่ะ คนที่ไม่มีเครื่องนวดแป้งก็สามารถทำได้นะคะ สูตรนี้ เริ่มจากร่อนแป้งขนมปัง แป้งเค้ก แล้วก็น้ำตาลทรายละเอียดลงในชามผสมค่ะ จากนั้นเทเกลือป่นแล้วก็ยีสต์แห้งลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ก่อน ทีนี้เราไปผสมส่วนผสมของเหลวกันนะคะ ก็จะมีไข่ไก่สองฟอง น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ผสมกับนมสดรสจืดนะคะ คนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมของเหลวค่อยๆทยอยใส่แป้งที่เราผสมไว้นะคะ อย่าเทพรวดลงไปทีเดียวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แป้งของเราเหลวเกินไปค่ะ คลุกเคล้าได้ประมาณนี้ก็ลงมือนวดได้เลยค่ะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนลงมือนะคะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนก็เทลงไปนวดบนโต๊ะเพื่อความสะดวกค่ะ โรยแป้งนวลนิดหน่อยก็ได้นะคะ เราจะนวดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ไม่เหนียวติดมือหรือติดโต๊ะค่ะ อาจจะต้องใช้แรงหรือว่าใช้เวลานิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครมีเครื่องนวดแป้งก็จะดีเลยค่ะ ประหยัดเวลาไปเยอะเลยค่ะ ซันจะไม่จับเวลานวดให้นะคะ ว่าใช้เวลากี่นาที เพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนจะไม่เท่ากันค่ะ แค่สังเกตลักษณะแป้งค่ะ ถ้าเขาเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ไม่เหนียวติดมือประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ตบแป้งให้แบนแล้วใส่เนยจืดลงไปตรงกลางค่ะ ค่อยๆห่อแป้งนะคะ เราจะนวดแป้งกับเนยจืดผสมกันจนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นแผ่นเนื้อฟิล์มประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เราจะพักแป้งทิ้งไว้ในชามผสม แรปปิดให้สนิท แล้วก็ทิ้งไว้ในที่อุ่นๆประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ หลังจากพักแป้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง แป้งก็จะฟูขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ใช้กำปั้นชกลงไปเพื่อไล่ลมออกค่ะ แล้วก็นวดไล่ลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นแบ่งแป้งให้เป็นก้อนเท่าๆกันค่ะ ประมาณก้อนละแปดสิบกรัมนะคะ ในสูตรนี้ได้ทั้งหมดสิบก้อนค่ะ ปั้นแต่ละก้อนให้กลมนะคะ แรปคลุมและพักไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีเพื่อให้แป้งฟูขึ้นค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีก็นำมานวดแล้วก็รวบให้กลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วแรปคลุมไว้แล้วก็พักทิ้งไว้ครั้งสุดท้ายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมนำไปทอดกันเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนด้านละประมาณ สอง นาทีนะคะ ทอดจนครบสองด้านก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดที่เหลือให้หมดนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เตรียมนำไปคลุกกับน้ำตาลค่ะ น้ำตาลที่ใช้จะเป็นน้ำตาลสำหรับโดนัทโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือละลายช้ากว่าน้ำตาลทั่วไปค่ะ อยู่ได้นานแล้วก็ไม่ละลายเป็นน้ำค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะนำไปคลุกกับน้ำตาลให้เราเอาตะเกียบไปเจาะรูโดนัทให้เป็นโพรงก่อนนะคะ สำหรับหยอดไส้ค่ะ สำหรับไส้ต่างๆ เพื่อความสะดวกเราจะใช้เป็นไส้สำเร็จรูปนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าฟิลลิ่งนั่นเองค่ะ หาซื้อได้ตามออนไลน์หรือว่าร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ นำไส้แต่ละสีแต่ละรสมาใส่ถุงบีบนะคะ จากนั้นนำมายัดใส่รูโดนัทที่เราเจาะไว้แล้วก็บีบให้เต็มเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมโดนัทไส้ทะลักของเรา เดี๋ยวเรามาฉีกดูไส้กันนะคะ แป้งนุ่มไส้แน่นทะลักออกมาน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ จะทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ